บยาวเพราะร่างกายมันเพลีย ตื่นเที่ยงก็มี แล้วพี่ๆคิดดูแล้วเปิดทำงานมงงานบ้าน <laughs> สีก็จะมาสายๆประมาณนี้นะคะ ตื่นเช้าเดี๋ยวเป็นภูมิแพ้นะพี่ๆเพื่อแพ้อากาศ นอนน้อย นอนน้อยก็แพ้ <coughs> แต่แพ้ฝุ่นแพ้อากาศ พี่ถึงพลาดไลค์พี่ก็กดไลค์นี่น่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่สมภพเนี่ยแบบเนี้ยจริงๆ น่ารักชุดๆโอเคอ่ะสวัสดีครับสายฟ้าภูผานะคะจากพี่นัตตี้นะคะสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณเจ็ดไลค์นะคะขอบคุณมากๆเลย <laughs> ปุ้ยก็จะมาทำหน้าที่ของปุ้ยนะคะทุกวันนะคะพี่ๆเนาะตามนี่เนาะบางทีเล่นเล่นเล่นไปโดนใครเล่นไปไอ้นี่ใครก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าในเนี้ย <laughs> มีอะไรให้เมาส์มอยเยอะแยะมากมายนะคะไม่จำเป็นแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะบุคคลนะคะอ่าไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะกดตัวกรองความคิดเห็นสิพี่นัตตี้นะคะต้องกดตัวกรองความคิดเห็นนะถึงจะเห็นนะคะสวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะเจ็ดดวงตาเจ็ดไลค์บัตรทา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 มีใครอยากฟังเพลงไหมนัตตี้ดีครับจากพี่สายฟ้านะคะสวัสดีค่ะปุ้ยจะเรียกตามชื่อช่องแล้วกันนะคะพี่ไผ่อืมเดี๋ยวปุ้ยจะเรียกตามชื่อช่องเอาก็แล้วกันเนาะลืมเอาหวีลงมาแม่มาขี่ขานขึ้นไปเอาเถอะอุ้ยมีเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คนเส้นเสียถ้าไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้เสียเส้นเสียถ้าไม่อยากเสียเส้นอือหืออ่ะขอบคุณหัวใจรัวๆจากพี่สายฟ้านำเด้อจ้าพี่คลิปใหม่น้องมาแล้วนะฝากไปให้กำลังใจน้องหน่อยเด้อแต่ปุ้ยปุ้ยจะพยายามไปให้ทั่วให้ถึงนะทุกคนช่วงนี้ปุ้ยก็จะมาทางฝั่งนี้บ่อยๆหน่อยนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ไปทางฝั่งแอลฟ้าสักเท่าไหร่ก็มีไปไลฟ์บ้างนะคะปะปายฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสายฟ้าภูผานะคะจากพี่นัตตี้นะคะอ่ะจัดไปค่ะพี่ๆเนาะขอบคุณขอบคุณพี่ๆเช่นกันนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะเข้ามาเข้ามาคุยเข้ามานี่ด้วยกันนะคะขอบคุณหลายๆเด้อก็จะเจอน้องทางฝั่งนี้บ่อยๆนะตลอดระยะแคปไว้เลย <laughs> โอ้ยไม่ต้องแคปปุ้ยก็รู้เลยพี่ไม่ไม่ไม่ต้องแคปปุ้ยก็รู้นะพี่สมภพใครให้กำลังใจใครไม่ให้กำลังใจปุ้ยก็รู้นะ เป็นเรื่องปกติ อ่า อ๋อ โอเค ผมเพิ่งมาครับนะ ขอบคุณค่ะพี่สายฟ้าขอบคุณมากๆเลย <laughs> ผมเพิ่งมานี่คือเพิ่งมาให้กำลังใจใช่ไหม พี่สายฟ้านี่ก็มา มาจากพี่ไผ่ใช่ไหม เป็นแอคเดียวกันนะ ดังผู้แตกแน่ ไม่ใช่แคปที่อยู่ <laughs> เอาแคปที่อยู่เหรอไหนอะ พี่สมภพที่อยู่อยู่ไหนนะส่งมาเร็วๆ ส่งมาแล้วก็ลบแล้วปุ้ยจะรีบแคปเอาไว้ ถ้าถึงหมื่นเมื่อไหร่ปุ้ยก็จะไปทำเสื้อส่งไปให้ไง ส่งมาส่งมาดูซิพี่สมภพนะเดี๋ยว ข้างบนใส่อันนี้ ไม่มี ทำไมปุ้ยไม่เห็นที่อยู่ ไม่เห็นอะไรเลย อยู่ใส่คะ ไม่มีนะพี่สมภพ เป็นมาจากช่องพี่สุแคปไว้น้องปุ้ยจะพี่จะได้มีตัวตน ไม่เห็นนะ ขอใหม่ได้ไหมพี่สมภพ ไม่เห็นที่อยู่ ขอหน่อย ตอนนี้มันก็ใกล้ๆเคียงๆแล้วแหละ ปุ้ยต้องไป ปุ้ยต้องไปดูแบบดูอะไรแบบจริงจังแล้วนะคะ เผื่อจะได้ส่งไปให้ ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> บ่เห็นอีหยังเลย ใน เอฟ ซี ตัวยงของปุ้ยนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่มินทดา สวัสดีทักทายนะคะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ วันนี้บอกปุ้ยมาเร็วนะ วันนี้มาก่อน เอ่อ มาก่อนเวลา <laughs> ปกติปุ้ยก็จะไลฟ์ประจำนะคะ ช่วงสามทุ่มไปถึงห้าทุ่มเนาะพี่ๆ แต่ว่าวันนี้ก็มาไวนะ จะได้ไลฟ์สอง